พระปฐวีธาตุหลวงปู่หงส์พรหมปัญโย นะฮะออกที่สุสานทุ่งมนอำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์ นะฮะเป็นรุ่นแซยิด80 ปีนะฮะปี 2541 นะฮะวันนี้ ได้มา 3 องค์นะฮะก็เป็นพิมพ์ พระคะแนนนะครับ พิมพ์พระคะแนนนี้จัดสร้างจำนวนนะฮะ 2,000 องค์นะครับ ก็จะมีต่อโค้ดด้านหลังทุกองค์นะฮะ ก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งของหลวงปู่ที่น่าเก็บนะครับนะน่าเก็บตอนนี้ราคาก็ขยับขึ้นเรื่อยๆนะฮะ นะครับสร้างไม่มากนะฮะสำหรับพิมพ์นี้ถือว่า ขนาดพอดีนะครับขนาดพอดีนะเลี่ยมห้อยคอสวยครับรุ่นนี้นะถ้าท่านใดสนใจนะครับโทรมาได้เลยนะฮะ 088-7894956 นะฮะหรือทักมาทาง Facebook ก็ได้นะฮะ Facebook ธงชัย บุรีรัมย์นะครับพระปฐวีธาตุหลวงปู่หงส์พรหมปัญโยนะฮะมีแค่3องค์นี้นะฮะจำนวนนะสร้างน้อยนะราคาขยับขึ้นทุกวันนะใครสนใจทักมาได้เลยนะครับราคาแบ่งปันแน่นอนนะฝากติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ